เมื่อพูดว่าพระเจ้าอวยพร ภาษาอังกฤษคือ God bless you จึงหมายถึง ขอให้พระเจ้าประทานพร หรือความคุ้มครองให้คุณมีความสุข ปลอดภัย และได้รับสิ่งดีๆ ในชีวิต
พระเจ้าอวยพร ในทางศาสนาคริสต์มีความหมายที่ลึกซึ้งและครอบคลุมมากกว่าการอวยพรทั่วๆไป เพราะเชื่อมโยงกับความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้าและมนุษย์โดยตรง
ความหมายโดยรวมในทางคริสเตียน พระเจ้าอวยพร หมายถึง การที่พระเจ้าทรงมอบความรัก ความคุ้มครอง และพระคุณ แก่บุคคล เพื่อให้เขามีชีวิตที่ดีงาม สมบูรณ์ และอยู่ในทางของพระองค์
ความหมายเชิงลึกในแต่ละมิติ ทางฝ่ายจิตวิญญาณ พระพรคือการมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างใกล้ชิด หมายถึงการได้รับสันติสุข ความเชื่อ ความหวัง และความรักที่มาจากพระองค์ โรม 15/13 ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของหรือความร่ำรวย แต่คือความสุขสงบในใจ
ทางฝ่ายร่างกายและชีวิตประจำวัน พระพรอาจหมายถึงสุขภาพดี ความปลอดภัย การประสบความสำเร็จในสิ่งดีงาม พระเจ้าทรงดูแลและจัดเตรียมสิ่งที่จำเป็นในชีวิต ให้แก่ผู้ที่วางใจในพระองค์ มัทธิว 6 31-33
พระคัมภีร์ กันดารวิถี 6 24 ถึง 26 ขอพระเจ้าทรงอวยพรและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ส่องแสงแก่ท่าน และโปรดปรานต่อท่าน ขอพระองค์ทรงหันพระพักตร์มามองท่าน และประทานสันติสุขแก่ท่าน
พระเจ้าอวยพร ในทางคริสเตียนหมายถึง การที่พระเจ้าทรงประทานพระคุณ ความรัก ความคุ้มครอง และสันติสุข ทั้งในชีวิตนี้และชีวิตหน้า
พระพรไม่ใช่แค่สิ่งที่เราได้รับ แต่คือการที่เราถูกเปลี่ยนจากภายใน ให้มีใจที่เชื่อ วางใจ และรักพระเจ้าอย่างแท้จริง
ลักษณะของพระพรฝ่ายจิตวิญญาณ 1. ความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้า พระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการที่เราสามารถมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าโดยตรง ผ่านพระเยซูคริสต์ เพราะเมื่อมนุษย์กลับใจจากบาปและเชื่อในพระคริสต์ก็ได้รับการคืนดีกับพระเจ้า โรม 5 ข้อ 1 ความสัมพันธ์นี้นำมาซึ่งสันติสุข ความมั่นคงในใจ และการรู้ว่าชีวิตเรามีความหมาย โดยใช้นกคำนี้ และนี่คือชีวิตนิรันดร์คือการรู้จักพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าแท้ และพระเยซูคริสต์ผู้ที่พระองค์ทรงใช้มา ยอห์น 17 ข้อ 3
สันติสุขและความชื่นชมยินดีในใจ พระพรฝ่ายจิตวิญญาณ คือสันติสุขภายในใจที่ไม่ขึ้นกับสถานการณ์ภายนอก แม้อยู่ในความทุกข์ ความยากลำบาก หรือความสูญเสีย ผู้เชื่อยังสามารถมีความชื่นชมยินดีในพระเจ้าได้ เพราะรู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่ด้วยเสมอ และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีความหมายในแผนของพระองค์ ฟิลิปปี 4 ข้อที่ 7
การเปลี่ยนแปลงชีวิตภายใน พระพรฝ่ายจิตวิญญาณทำให้ผู้เชื่อเกิดผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้แก่ ความรัก ความชื่นชมยินดี สันติสุข ความอดทน ความเมตตา ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนโยน และการรู้จักควบคุมตนเอง กาลาเทีย 5 22-23 การอวยพรของพระเจ้า คือการสร้างให้เรามีชีวิตที่สะท้อนพระลักษณะของพระองค์ การได้รับการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระพรฝ่ายจิตวิญญาณ คือการที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ในชีวิตของเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงเป็นที่ปรึกษา ผู้ปลอบโยน และผู้นำทาง ยอห์น 14 26 ทำให้เรามีปัญญาในการตัดสินใจ เข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้า และดำเนินชีวิตอย่างมีจุดหมาย
ความมั่นใจในความรอดและชีวิตนิรันดร์ พระพรสูงสุดคือ ความมั่นใจว่าเราได้รับการไถ่บาป และจะมีชีวิตนิรันดร์กับพระเจ้า นี่คือสันติสุขที่ลึกที่สุดในฝ่ายจิตวิญญาณ เพราะไม่มีสิ่งใดในโลกพรากเราจากความรักของพระเจ้าได้ โรม 8 ข้อ 38-39
พระพรฝ่ายจิตวิญญาณ คือการที่พระเจ้าทรงทำงานในใจของเรา เพื่อเปลี่ยนจากคนบาปให้เป็นผู้ที่รู้จัก รัก และดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์ ซึ่งเป็นพระพรที่ยั่งยืนกว่าพระพรฝ่ายวัตถุใดๆ ขอขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงประทานสันติสุข ความรัก และความชื่นชมยินดีในชีวิตของเรา ขอให้เราสามารถดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์ และเป็นช่องทางแห่งพระพรของพระองค์ต่อผู้อื่น
เท็ดดี้ ประยุกต์ สร้างสรรค์และ DIY แบ่งปันกับการเรียนรู้ ขอบคุณครับที่รับชม